รายงานผลสรุปองค์ความรู้การฝึกประสบการณ์ ร้านไซเบอร์โซนไอที ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนาย samrit thongphat วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี การเรียนรู้ที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์ หนึ่ง ความรู้ทักษะและสมรรถนะ สอง แนวทางกระบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้เรียน สาม ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับผู้เรียน สี่ แนวทางกระบวนการในการขยายผลกับเครือข่ายเพื่อนร่วมงานหรือครูในสถานหรือครูในสถานศึกษา ความรู้ทักษะและสมรรถนะที่ได้รับ ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ การตรวจเช็คอาการเสียเบื้องต้น การเลือกซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิด ส่วนสมรรถนะที่ได้ในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้ง Windows การติดตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี และก็โน้ตบุ๊ก ซ่อมเครื่องพิมพ์ เครื่องสำรองไฟ แล้วก็สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดได้ครับแนวทางกระบวนการในการขยายผลกับเครือข่าย หนึ่ง จัดโครงการฝึกอบรมด้านคอมพิวเตอร์ สอง จัดโครงการศึกษาดูงาน สาม จัดโครงการอบรมด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ร่วมกับสถานประกอบการ ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียน หนึ่ง การซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ สอง มีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม สามารถนำความรู้จากการฝึกงาน ไปใช้ต่อยอดในการทำงานได้ในอนาคต สี่ ทำให้ได้การเรียนรู้และได้รับประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริง ห้า ทำให้ได้เรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหา และข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานจริง การเรียนรู้ที่ได้จากการเข้ารับการทดสอบสมรรถนะบุคคล นำองค์ความรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์เข้ารับการทดสอบสมรรถนะสาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ ตารางทำการระดับหนึ่ง ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการวิเคราะห์อาการเสียของอุปกรณ์ที่ลูกค้านำมาซ่อม ยังวิเคราะห์ได้ไม่ค่อยถูกต้อง วิธีการแก้ปัญหาก็คือปฏิบัติงานบ่อยๆให้เกิดทักษะ ภาพบรรยากาศในการฝึกอบรมนะครับ รับการนิเทศจาก รองจักรีเชิดชู รองผู้อำนวยการฝ่าย วิชาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ขอขอบคุณโครงการดีๆให้กับครูอาชีวศึกษา จบการนำเสนอ งานครั้งนี้ ขอบคุณครับ